สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตกลนะครับ วันนี้พามาดูงานติดตั้งนะครับ แบบหล่อแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ ความยาว 12 เมตร 40 นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วรอการ training นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับคือแบบหล่อแผ่นพื้นนะครับ ความยาว 12 เมตร 40 นะครับ เป็นลักษณะรางนะครับ เรียงแนวขวางนะครับ 6 รางด้วยกันนะครับ ตัวรางนะครับ จะมีความกว้างนะครับ 35 เซน ความสูงนะครับ ความหนา 5 เซนนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ส่วนตัวลวด PCY นะครับ สามารถร้อยได้ 7 สูงสุดถึง 7 เส้นนะครับ สามารถเลือกร้อยได้ตั้งแต่ 4 เส้น 5 เส้น และก็ 7 เส้นนะครับ ต่อรางลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โครงสร้างนะครับทำจากเหล็ก H-beam นะครับอย่างหนาเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวก็จะมาดูการทำงานนะครับ การติดตั้งเราเนี่ยนะครับ ปรับระดับให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีเกลียวปรับระดับเหมือนเดิมนะครับ ให้ได้ระดับน้ำกันนะครับ เวลาเรามาขนส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราจะแกะออกมาเป็น 6 เมตรนะครับ แล้วมาต่อกันที่หน้างานเนี่ยครับ คือตัวการข้อต่อเราตรงกลางนะครับ มีดามไว้ให้เสริมความแข็งแรงนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการทำงานนะครับของตัวแบบหล่อแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ทำความสะอาดรางเหมือนปกติทั่วไปนะครับ แต่อันนี้เป็นรางใหม่ไม่ต้องทำความสะอาดนะครับ ต่อมานะครับทาน้ำมันที่ตัวแบบนะครับ น้ำมันก็เลือกได้ครับตั้งแต่ขี้โล้นะครับ หรือน้ำมันทาแบบโดยตรงนะครับ อันนี้ก็ลูกค้ายังความพร้อมไม่มีก็คือใช้น้ำมันขี้โล้ไปก่อน จากนั้นนะครับก็จะทำการร้อยลวด PCY นะครับ โดยใส่ตัวกั้นนะครับ ทีนี้เราต้องเลือกก่อนนะครับ ว่าจะทำความยาวแผ่นกี่เมตรนะครับ ถ้าสมมติทำความยาวแผ่น 3 เมตรนะครับ ก็จะได้ 4 ท่อนนะครับต่อรางนะครับ แต่ถ้าความยาว 4 เมตรนะครับ ก็จะได้ 3 ท่อนต่อรางนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ตัวกั้นวันนี้เลือกทำความยาวที่ 3 เมตรนะครับ ใส่ตัวกั้นทั้งหมดด้วยกัน 4 อันนะครับ แล้วก็เลือกร้อยลวด PCY 4 เส้นต่อรางนี่นะครับตำแหน่งที่ใส่ลวด PCY 1 2 3 4 นะครับ อันนี้แล้วแต่ดีไซน์ความแข็งแรงของทางผู้ผลิตนะครับ ว่าอยากจะร้อยลวดกี่เส้นต่อรางนะครับ ของเรานี่คือออกแบบเผื่อมาให้แล้วนี่ครับ เมื่อใส่ร้อยลวดได้หมดนะครับ เราก็ลากตัวกั้นไป นะครับ เพื่อให้ได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวัดความยาวนะครับ ของแผ่นที่เราจะทำนะครับ อย่างวัดอย่างนี้นะครับเราก็วัดมา 3 เมตรนะครับ แล้วเราก็ fix ไว้ตำแหน่งไว้ตรงนี้เลย นี่ก็ร้อยลวดมาฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็ทิ้งปลายลวดไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะด้านนี้เป็นด้านรับแรงนะครับ ไม่ใช่ด้านดึงลวดนะครับ ทิ้งมาแค่พอประมาณ เพราะสำคัญของการใส่นะครับ อย่าให้มันสลับเส้นกันนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ เพราะมันยาว ทีนี้มาวัดความยาวนะครับเดี๋ยวพี่จับตรงนี้เลยพี่จับตรงนี้ไว้ครับ เดี๋ยววัดความยาวแผ่นนะครับ โอเค เราล็อกตรงนี้ไว้นะครับ แล้วอาร์มที่ 3 เมตรนะครับ เฮ้ย เอาปากกาเคมีมาเขียนหน่อย มีไหมนี่อย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็เลื่อนตัวกั้นให้ได้ระดับนะครับ ยึดตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ว่าตัวนี้เรา marker ไว้แล้วนะครับที่ 3 เมตรนะครับ แผ่นละ 3 เมตร โอเค เราก็เลื่อนตัวกั้นมาให้ตำแหน่งเดียวกัน ตัวแผ่นพื้นนี้จะไม่ได้มีตัวล็อกตัวกั้นให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเลือกทำความยาวได้หลากหลายครับ ทีนี้นะครับก็ใส่ตัวหูยกแผ่นพื้นนะครับ แผ่นละ2อันนะครับวันนี้ทำ3เมตรนะครับก็จะมีทั้งหมด4ท่อนนะครับแล้วก็6รางนะครับ6 4 24นะครับใส่แผ่นละ2อันนะครับก็จะเป็น48อันโอเคพี่ใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยเลื่อนเอาเดี๋ยวค่อยเลื่อนเอาเนาะ ใส่แผ่นละ2อันนะครับ ทีนี้ถ้าพี่อยากให้มันยก balance พี่ก็ต้องวัดหน่อยว่าจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหน วันนี้เราทำแผ่นที่3เมตรนะครับ มี6รางนะครับ จะได้4ท่อนนะครับ1 2 3 4นะครับ6 4 24 24แผ่นด้วยกันนะครับทีนี้เราก็ใส่ตัวตะขอเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับโอเคใส่เรียงใส่แผ่นละ2อันนะครับทีนี้ แบบเราเนี่ยยาว12เมตร40นะครับทำ3เมตรเนี่ยมันก็ยังเหลือเศษอยู่ เราตัดเป็นมาเหล็กมาค้ำไว้นะครับเพราะเวลาโหลดปูนเนี่ย น้ำปูนมันจะยันตัวกั้นมันจะวิ่งนะครับทีนี้เรามาต่อในเรื่องการใส่กิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกนะครับเริ่มแรกนะครับเราใส่ปลอกไปก่อนนะครับแล้วใส่ถุงพลาสติกตามเข้าไปนะครับอันนี้นะครับถุงพลาสติกนะครับผมสั่งทำพิเศษเลยนะครับใช้เครื่องตัดเลยนะครับลักษณะ3x 3นิ้วนะครับมาทำ support งานดึงลวดให้ลูกค้าเลยนะครับทีนี้การใส่กิ๊บล็อกนะครับก็คือด้านนี้เป็นด้านดึงลวดนะครับมันตกท้องช้างเราก็ดึงให้มันตึงนะครับแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกตามไปอีกทีหนึ่งนะครับสำคัญก็คือปลายนี้จะต้องเสมอกัน นะครับโอเคตอนนี้นะครับจะเตรียมการ training แล้วนะครับเซตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเครื่องดึงลวดก็ต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ training ในการดึงลวดนะครับวันนี้ดึงลวดที่แผ่นพื้นนะครับความยาว12เมตร40นะครับดึงที่แรงดึง 1,500 psi เทียบเท่า 1.5 ตันนะครับดึงลวด5เส้นต่อรางนะครับลวดจะยืดโดยประมาณ8เซนโดยประมาณนะครับอันนี้ก็ training การ ใช้งานเครื่องดึงลวดและการปรับตั้งค่าและเรื่องความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เกิดจากการใส่ตัวกิ๊บล็อกไม่แน่นนะครับเวลาดึงแล้วมันหลุดโอเคตอนนี้นะครับกำลังโหลดปูนที่แบบแล้วนะครับโอ้ปูนสลัมใช้ได้เลยครับเหนียวดีครับเดี๋ยวลองไล่เขย่าดูนะครับอ๋อเมื่อกี้ใช้รถนี่ครับ ไม่ถึงครับต้องใช้ bucket เดี๋ยวตอนนี้เกลี่ยปูนให้ได้ด้านนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเปิด คานปาดไล่ยาวไปเลยทีนี้เรามาลองคานปาดนะครับเนื่องจากปูนมันพูนไป นะครับปูนมันพูนไปเนาะ เบ้ช้าๆหน่อยก็ได้มันได้ไล่ปูนไปเร็วไปช้าๆหน่อย ตอนนี้เทปูนช่องแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดคานปาดนะครับไล่ตัวปูนออกไปนะครับอันนี้เทปูนเยอะไปหน่อยนะครับ มันก็เลยจะแลพูนๆหน่อยเดี๋ยวเราค่อยไล่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหรือไม่งั้นก็เอาน้ำหนักถ่วงที่ตัวคานปาดด้านบนนะครับจะได้กดไปนะครับแต่สำคัญที่สุดคือค่อยๆเดินช้าๆนะครับมันจะไล่ปูนออกไป นี่ค่อยเปิดไล่ปูนมาแล้วนะครับ ปูนค่อนข้างจะพูนไว้นะฮะ ต้องเลื่อนช้าๆนะครับถึงจะไป เขย่าปูนไล่เก็บอีกทีนึงนะครับปาดแบบไปนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อันนี้เรื่องจากผิวยังไม่เต็มเพราะว่ามีการขูดออกไปบ้างนะครับ ปูนกระเด็นหน้าดูนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการเทแผ่นพื้นใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาเริ่มทำการกรีดบ้างแล้ว นะครับแต่ตัวนี้เป็นงานแก้นะครับเนื่องจาก ที่แรกขูดเทปูนหนาไปนะครับแล้วก็ต้องขูดออกมาในระหว่างที่ขูดเนี่ยมัน ใช้เวลานานนะครับปูนเซ็ตตัวนะครับเลยลงน้ำปูนเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับแล้วค่อย มา ทำเส้นนะครับอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กรีดทำลายนะครับ ง่ายๆเลยครับใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว สาเหตุที่ต้องทำลายนะครับเพราะว่าจะไปเท แผ่นพื้นอาคารต่อเนี่ยต้องให้มีที่ยึดเกาะปูน ถ้าเป็นเรียบๆเลยเนี่ยไปเทปูนแล้วมันจะแยกชั้นนะครับ ถ้าใครจะทำเป็นคาดหรือเป็นอะไรก็ดีครับแต่อันนี้คือเน้นง่ายๆครับตอนนี้ก็ทำการเทรนนิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเทปูนเสร็จแล้วนะครับชักลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ก็มีงานผิดพลาดหลายประการนะครับอย่างเช่นปูนสลัมเหนียวไปนะครับ แล้วเทหนาไปด้วยนะครับ คานปาดมาไม่ไหวนะครับเพราะงั้นต้องใช้จอบคาดดึงไปนะครับพอดึงไปใช้เวลาพักหนึ่งปูนมันเซ็ตตัวนะครับทำลายไม่ได้แล้วก็เลยต้องลงน้ำปูนนะครับเพื่อได้รูดลายได้นะครับแล้วก็ ตัวกั้นเนี่ยวิ่งนะครับมันวิ่งนะครับวิธีแก้ตัวกั้นวิ่งนะครับก็คือ ใส่ปูนทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วค่อยปาดนะครับเพราะไม่งั้น ให้ปูนมันยันกันนะครับตัวกั้นจะได้ไม่วิ่งนะครับ ด้านนี้มีปูนด้านนี้ว่างนะครับปูนมันก็จะดันตัวกั้นออกมานะครับ นี่นะครับโอเค ก็โดยประมาณนี้ครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวหูเกี่ยวนะครับตอนที่ปูนมาเสร็จตัวลูกน้องเขาลืมมา งัดหูเกี่ยวขึ้นนี่นะครับ ทำให้ปูนมันเซ็ตแข็งไปแล้วนะครับงัดขึ้นมาไม่ได้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเรายกกระปลายลวดได้นะครับเพราะตัว แผ่นพื้นมันบางครับมันสามารถยกออกได้แต่ก็จะเอาไปจัดการใช้เฮียบยกอะไรก็จะยุ่งยากหน่อยทีนี้สุดท้ายก่อนเลิกจริงก็ต้อง เช็คตัว กั้นนะครับให้เห็นลวดโผล่นะครับ เพราะถ้าลวดไม่โผล่เนี่ยตัดลวดไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ใส่โฟมไปแล้วนะครับ แต่เจอน้ำปูนเข้าไปมันลงหมด โอเค แค่นี้ครับ สุดท้ายก็ฝากด้วยครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์จักรกลครับสำหรับแบบหล่อคอนกรีตอะไรนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ฝากติดตามได้ใน YouTube Facebook Line @TikTok นะครับ มีข้อมูลความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องคอนกรีตอะไรนะครับ สวัสดีครับ